การที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ3งวดติดกัน และผู้ให้เช่าซื้อมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามให้ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างภายในกำหนด 30 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือ หากพ้นกำหนดไม่ชำระให้ถือเอาหนังสือบอกกล่าวเป็นการบอกเลิกสัญญา การที่ผู้เช่าซื้อนำรถที่เช่าซื้อมาส่งมอบคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ โดยไม่รอให้ล่วงพ้นกำหนดเวลา 30 วัน โดยไม่มีข้อโต้แย้ง เท่ากับผู้เช่าซื้อยอมรับว่าจะไม่ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อภายในกำหนดเวลาดังกล่าว และไม่ประสงค์ที่จะชำระค่าเงินค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระเพื่อให้สัญญาเช่าซื้อมีผลผูกพันต่อไป พฤติการดังกล่าวถือว่าผู้เช่าซื้อเป็นฝ่ายผิดสัญญาผู้ให้เช่าซื้อหาจำต้องโต้แย้งคัดค้านการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแต่อย่างใดไม่ ทั้งการส่งมอบรถยนต์คืนเช่นนี้มิใช่เป็นกรณีที่ผู้เช่าซื้อใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาตามข้อสัญญาที่ระบุไว้ในสัญญาเช่าซื้อ และถือไม่ได้ว่าเป็นการสมัครใจเลือกสัญญาเช่าซื้อกัน โดยปริยายผู้เช่าซื้อต้องรับผิดในค่าขาดราคาแก่ผู้ให้เช่าซื้อ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3965/2564 ประชุมใหญ่ ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษาเท่านั้น 089-214-2456 083-739-5555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หากยูแคร์ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ